สวัสดีค่ะสเลดี้บอลค่ะ วันนี้ค่ะ ลูกค้าได้มารับรถที่ร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์สาขาพัทยาอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้ามารับตัวนิสสันจูฟค่ะลูกค้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 กับลูกค้าเป็นรุ่น V นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของลูกค้ากันดีกว่าว่า สภาพรถเป็นยังไง แล้วก็ในเรื่องของราคาจับต้องได้ไหมอย่างที่โบไลฟ์สดไปนะให้ลูกค้านะคะ แนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะชื่อฟ้าค่ะ
เพราะอะไร
ก็เห็นมีจัดโปรโมชั่น
อ๋อ
แล้วก็รถให้เลือกได้เยอะค่ะ
และการบริการเป็นยังไงเอ่ย
ก็เซลล์น่ารักดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาลูกค้าชมน่ารัก และที่สำคัญค่ะ การจัดไฟแนนซ์มีการดันเคสให้ไหมคะ
ได้ค่ะ โอเคดีมากเลย ได้ขับฟรี6 เดือน ดาวน์0 บาท
ดาวน์0 บาทนะคะ ลูกค้านะคะใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าได้ในเรื่องของ ซันออโต้เซ็นเตอร์ช่วยผ่อนค่างวดให้นะและยังไม่หมดค่ะซันออโต้เซ็นเตอร์แถมพิเศษให้ไปด้วยค่ะ กับการรับประกันซ่อมศูนย์นะคะ จากโชว์รูมนิสสันกันไปเลยค่ะ 1 ปีเต็ม แล้วฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปีเต็ม 24 ชั่วโมงค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถยนต์มือสองสภาพเกรด A โปรดีๆ โปรเด็ดๆ แบบนี้นะคะ คุณค่ะคือคุณต้องเข้ามาที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้โบและคุณฟ้าขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปนิดนึง